สวัสดี FC.TP ทั่วโลกนะคะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพรสายที FC.TP แล้วก็ฝากช่องพรสายเขียวด้วยนะคะ วันนี้พรก็ทำอาหารเหมือนเดิมทำอะไรเอ่ยวันนี้ วันนี้จะทำเมนูตามมีตามเกิดเหมือนเดิมนะคะ ตามคอนเซปต์ครูพรเลยนะคะ วันนี้เราเราเออเราโละเราโละแปลง ผักอะไรนะ กวางตุ้งฮ่องเต้นะคะอันนี้กวางตุ้งฮ่องเต้นะคะโละแปลงนะครูพรก็เลยจะทำเมนู ผัดกวางตุ้งราดน้ำมันหอยนะคะ สวัสดีนะคะทุกคน สวัสดีนะคะ ก็ก่อนอื่นนะพรก็จะก่อนอื่นนะพรก็จะเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทุกไลค์ทุกเลิฟที่มีให้นะคะ ช่องพรสายที่ ที พี มาโดยตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพ้องน้องพี่นะคะ ทุกช่องพันธมิตรเลยนะคะ เจดันป่าดันที่ไม่ทำช่องก็ขอบคุณมากมายเลยนะคะ เอฟ ซี พลังเงียบและสมาชิกช่องนะคะ สวัสดีนะคะ เห็นเห็นคุณมนตรีเห็นคุณมนตรีขึ้นแล้วเมื่อกี้ พอดีเรากว่าจะกว่าจะไปไปเอาผักมานะคะ มันจะเสียเวลามากนะคะ ก็เลยขึ้นช้านิดนึงเด้ออย่าว่ากันเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวคุณมนตรีบอกว่าเอ้าทำไมเจ๊พรขึ้นตอนนี้นะคะ พอดีเราโละผักนะคะ สวัสดีจ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะทุกคนก็จะขึ้นสั้นๆนะคะ ผักงามผักงาม สวัสดีค่ะครูพัฒน์สวัสดีค่ะ สวัสดีเอสเอาอีกแล้ว หน้าโปรไฟล์มาโอ้ย
โอ้ย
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 <laughs> หน้าหน้าโปรไฟล์มาอย่างนี้อีกแล้วนะคะ ขอบคุณเด้อ ขอบคุณมากมาย เออช่วยช่วยบอกชื่อพี่พรหน่อยได้ไหม บอกชื่อพี่พรหน่อยได้ไหมคะ <laughs> มามามาพรก็จะทำแล้วเด้อ แม่น้อง อ๋อ แม่น้อง สวัสดีจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ อ๋อ แม่น้องนะ ขอบคุณเด้อ <laughs> พอดีถ้าดูจากไอ้นี่แล้วมันจะดูยากเนาะ จะดูยากมามามาพรก็จะไอ้นี่แล้วนะคะ
เอาใส่ทั้งน้ำบ่ลูก
ต้มน้ำให้หน่อยนะต้มน้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะสวัสดีเด้อสวัสดีสาวจีจี้ขึ้นหน่อยเดียวขึ้นหน่อยเดียววันนี้เก็บผักมานะคะก็วันนี้เราลบแปลงเราลบแปลงนะคนก็เลยเออเก็บผักนี้มาเนาะ ก็จะทำนี่แหละเอ่อ กวางตุ้งน้ำมันหอยละกันง่ายดีเนาะ นี่ ล้างเสร็จแล้วนะล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะขึ้นแป๊บเดียวเด้อทุกคน พรก็จะหั่นเลยนะคะ หั่นเลย หั่นเลยเตรียมเตรียมเกลือไว้แล้วนะคะ
เอาดีจะไปเฮ็ดหยังนี่ นี่นี่นี่
ต้มน้ำให้หน่อยค่ะเมื่อกี้บอกไปแล้ว
ภาชนะมันนี่เหรอ
น้ำน้ำลวกน้ำธรรมดา ต้มน้ำให้หน่อยเพราะว่าวันจะขึ้นแป๊บเดียวนะคะก็คือ เอ่อพอดีมันเป็นเมนูจานเดียวเนาะมันไม่ต้องแกงต้องทำอะไรเลยก็เลยนี่แหละนะคะสั้นๆนะคะ เอาลืมแกะเปลือกออก พอดีเราลบแปลงเพิ่งเก็บเพิ่งเก็บผักมานะคะก็เลยขึ้นช้านิดนึง เช้ามาก็ลงสวนกันใหญ่เลย มองเห็นไหมเนาะมองเห็นไหม มองเห็นนะคะ สวัสดีเด้อ สาจีสวัสดีค่ะแม่น้อง หมดเลยเนาะ บ้านยังหนาวอยู่ไหมคะบ้านพรนี่เออประมาณสิบเก้ายี่สิบเนาะก็ มันหนาวสำหรับเราเนาะบางคนเขาไม่หนาวนะ แต่เรายังหนาวอยู่เลย <laughs> ยังหนาวอยู่เลยนะคะทุกคน
ไอ้ว่ายังอยู่คือเห็ด มันเตะ
บางบางกิ่งมัน บางกิ่งมันไอ้นี่นะคะมัน มันมีเศษของ
นี่เด้อ
มันมีเศษอยู่นะคะ มันมีเศษอยู่เพราะว่ามันเป็นต้นเนาะ บางกิ่งนะคะบางกิ่ง นี่ วันที่จะหั่นแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะใครเนาะเนี่ย ใครนะเนี่ย <laughs> มองไม่เห็น พี่พยาวสวัสดีจ้าสวัสดีนะคะ อ่าสวัสดีทุกคนเลยนะมามามา พอดีไม่ต้องทำอะไรเลยแค่แค่ผัดเฉยๆนะคะ ทำแค่นี้พอเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ากินกันเอ่อ กับน้องสาวนะแล้วก็ พี่สาวก็เคี้ยวไม่ได้เคี้ยวไม่ได้เพราะว่าเขาปวดฟันเนาะ แล้วพี่เขยก็ ไม่รู้กินได้หรือเปล่าไม่แน่ใจ
กินได้กันนิดๆหน่อย
เออกินได้นิดหน่อยพี่สาวบอก ก็เลยทำทำแค่นี้พอนะคะทำไม่เยอะ แต่เยอะอยู่นะพูดถึงก็เยอะอยู่นะเนี่ย
ๆได้ก็กินเหลวไปแค่ ก็ไม่แสบว่า แต่ว่าไม่เสีย
นี่นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวพอจะนำไปลวกนะคะทุกคน
ไม่ได้
จะนำไปลวกนะคะสวัสดีเด้อ คุณชนะสวัสดีจ้า คุณชนะสวัสดีจ้า เอ่อมาละใส่บาตรกันเด้ออนุโมทนาบุญได้นะสาวจีจี้ สวัสดีจ้ามามาควรจะลวกแล้วนะไป เราไปลวกกันเนาะ นี่จะใส่เกลือนะเคล็ดลับนะเคล็ดลับการทำการทำผักเนาะเคล็ดลับการการทำผักให้ให้เขียวจำได้ใช่ไหมไม่ว่าจะผักอะไรก็แล้วแต่เนาะเราต้องใส่เกลือลงไปนะคะใส่เกลือลงไปเพื่อ ความเขียวเนาะ นี่ นี่พี่สาวเขาพี่สาวเขาต้มน้ำให้พรนะคะ
เดือดหรือยัง
ก็ต้องปิดตั้งแต่แรกนะมันจะได้เดือดไวๆนี่
เออก็
น้ำยังไม่เดือดดีนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำยังไม่เดือดดี เดี๋ยวรอน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ เคล็ดลับความอร่อยนะคะเคล็ดลับความอร่อยนะต้องต้องลวกใส่เกลือก่อนนะคะ เดี๋ยวนะรอแป๊บหนึ่งนะคะพรขึ้นจึงเดียวพอจึงเดียวพอเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นเมนูแบบนี้นะคะมันไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องตำน้ำพริกไม่ต้องอะไรเลยคุณสีกรุงสวัสดีจ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะสวัสดีนะคะเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวทุกคนรอรอน้ำเดือดแป๊บหนึ่งเด้อทุกคน รอน้ำเดือดถึงหนึ่งเด้อ
อืม
อ่าน้ำเดือดแล้ว น้ำเดือดแล้วนะคะ อันนี้เขาเขาบอกเคล็ดลับนิดนึง พูดใหม่นะพูดใหม่จะทำไฮไลท์นะคะเคล็ดลับการจะให้ผักเขียวผักใดๆก็แล้วแต่นะลายผักนะแล้วแต่ขึ้นอยู่กับผักอะไรเนาะจะทำยังไงเราต้องใส่เกลือลงไปตอนลวกนะแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะน็อกในน้ำเย็นนะคะโอเคนะคะอันนี้เป็นเอ่อขั้นตอนการ การเอ่อลวกผักเนาะ โอ๊ยตายเยอะเกินไปป่ะเนี่ย ตายละตายละ
เบิ่งเด้อเดี๋ยวมันหลง
เยอะเกินไปป่ะเนี่ย โอ๊ยตายละ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคุณต้องทำต้องทำสองล็อตนะเนี่ย เดี๋ยวนะต้องทำสองล็อตนะคะแป๊บหนึ่งเด้อทุกคน มันเยอะเกิน เยอะเกินหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง นี่นะคะ เราก็ลวกแบบนี้ ลวกแบบนี้นะคะ แล้วก็จะ เราก็จะน็อกในน้ำเย็นนะคะ นี่น้ำเย็นพรก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะ นี่น้ำเย็นนะคะ น้ำเย็นเตรียมไว้แล้ว นะน้ำเย็นอยู่ตรงนู้นเลยนะคะ เราจะน็อกในน้ำเย็น แล้วเอ่อผักมันก็จะเขียวและกรอบนะคะ นี่เห็นไหม แต่เราลวกไม่นานนะ เราลวกแค่ประมาณสักสักสองนาทีก็พอนะคะ ไม่ไม่ต้องลวกให้ให้เละนะไม่ใช่นะ อันนี้คือเคล็ดลับความเขียว
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ใจกันแล้ว
ความเขียวนะคะ
เยอะ
พอแล้วนะคะ พอแล้วอันนี้เป็นไฮไลท์นะคะ ไฮไลท์เลยนะ อ่าพอแล้วนะคะ แค่นี้พอ เดี๋ยวนะ ถึงสองนาทียัง โดยประมาณยังเนาะ อ่ารอแป๊บหนึ่งนะคะอันนี้อันนี้เอาลงก่อนนะทุกคนก็จะน็อกในน้ำเย็นเลยนะนี่นะน้ำเย็นใส่น้ำแข็งไว้เรียบร้อยแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึง
อ่า อันนี้ยังอันนี้ยังไม่ถึงสองนาที บางคนก็อาจจะสามนาทีนะคะ แล้วแต่แล้วแต่ว่าผักนั้นมันมันมันเอ่อมันหนาหรือเปล่าเนาะแต่อันนี้ต้นหนาเนาะ ต้นหนาแล้วก็เพิ่มไปอีกนิดนึงเนาะเพิ่มอีกสัก สักหนึ่งนาทีนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ มันจะอาจอาจจะไม่สุกนะ มันจะอาจจะไม่สุกเนาะ โอเค อันนั้นเอาลงก่อนเนาะ อันนั้นเราเอาลงก่อน นี่เห็นไหม ตอนใส่น้ำแข็งไปก่อนหน้านี้แล้วนะเนี่ยใส่ไปอีกกลัวมัน กลัวมันจะไม่ไอ้นี่นะคะ กลัวมันจะไม่ ไม่เย็นเท่าไหร่นะนี่ลงไปในน้ำแข็งเลยนะคะ ทุกคน ปึ๊บอ่ะไปดูกัน อ่ะไปดูกันนะคะนู่น ใส่น้ำแข็งเลยนะคะ ปึ๊บนี่ นี่เป็นไงคะ นี่ความกรอบและความเขียวนะ ความกรอบและความเขียวจะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เราจะน็อกน้ำแข็งแบบนี้ พอจะทำแค่นี้พอนะคะ ที่เหลือไม่ลวกละ ไม่ลวกละอ่ะเอาเอาเอากระทะไปเทน้ำออกให้หน่อย แล้วก็ตั้งไฟ เดี๋ยวจะผัดนะคะ อ่าโอเคไหม อ่าแค่นี้พอนะพอจะทำแค่นี้พอเพราะอะไร เพราะว่ากินกันสองคน เอานี้ไปเทน้ำออกแล้วก็แล้วก็เอามาตั้ง นี่นะคะ นี่ เรียบร้อยนะคะสิบสองนาทีผ่านไป นี่เรียบร้อยนะคะ อ่าแล้วก็เอามาเอาผักนะมาเรียงไว้ตรงนี้ ความความ ความกรอบและความเขียวนะคะ กินกันสองคนแหละสงสัยพี่เขยคงเคี้ยวไม่ได้แต่พี่สาวนี่ไม่กินเลยนะถ้าแบบนี้พี่สาวไม่กินเพราะว่า ทุกอย่างต้องเละนะทุกอย่างต้องเละพี่สาวพร เขาปวดฟันนะคะ
อ่ะ
ปวดฟันมากด้วย
อืม
อ่า อ่าควรกินกันสองคนพอแล้วนะคะพอละมันมีอีกแต่ควรไม่ทำเลยล่ะเพราะว่า เพราะว่ามันจะเสียเวลาลวกนะคะนี่เราเรียงไว้อย่างนี้นะเดี๋ยวเราจะราดนะคะ ควรจะผัดเลยเด้อ อ่า ก็จะผัดน้ำมันหอยนะคะ โอเค ไม่น้ำตาลน้ำตาลอยู่นี่ ผัดน้ำมันหอยนะคะ หอยก็จะใส่น้ำมันหอยลงไปนะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊ว นิดนึง พอแล้วก็ใส่น้ำปลาไอ้ใส่ใส่น้ำตาลนะคะจึงหนึ่ง ส่วนนี่นะคะอันนี้เราเจียวไว้แล้วเนาะเจียวไว้เมื่อกี้นะคะ เอาใส่ไปนิดนึงก็พอนะ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะโรยนะคะ แค่นี้ก็พอเดี๋ยวเราจะโรย เอาน้ำอุ่นลงไปนิดนึงในกาน้ำอยู่ไหนอะ นี่นะน้ำอุ่นไปนิดนึงนะคะ พอ
มามามา อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่สาวชิมก่อนนะคะ พี่สาวชิมรสหน่อย
มา
อ่ะ ชิมรสหน่อย เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่งเด้อ
อืมอืม
ไม่พอละพี่สาวบอกพอแล้ว โอเคมามาพรจะราดแล้วนะ โอเค
น้ำใส่เยอะนะจักหน่อย
เอาน้ำใส่อีกอ่ะ
น้ำน้อยเดี๋ยวมัน
เอาพี่สาวบอกเอาน้ำใส่นิดนึง
นิดนึงมันเข้มประมาณ
ใส่น้ำอีกนิดนึงเพราะว่ามันค่อนข้างมันค่อนข้างจะเค็มนิดนึงนะพี่สาวบอก
นะคะ
อ่ะพออ่ะ อ่ะเดี๋ยวนะคะ ใส่น้ำไปแล้วให้ให้ ผัดต่อนิดนึงเนาะแล้วก็จะราดแล้วนะ คุณพรคุณพรจะจะจะไม่ทำดำมากเนาะจะไม่ใส่น้ำมันหอยเยอะนะทำแค่นี้พอ โอเค เรียบร้อยนะคะเรียบร้อยมา เราก็จะมา นี่นะคะเราก็จะราดลงไปในนี้นะคะ ปึ๊บอ่ามา <laughs> มันบังมันบัง นี่ เราก็จะราดลงไปในนี้นะคะ ก็ทำแค่นี้พอเพราะว่ากินแค่สองคนนะคะ กินกับน้องสาว อ่าโอเค แล้วเราก็เอาที่เหลือเนาะ เอาที่เหลือนะมองเห็นไหมคะเนี่ย สวัสดีค่ะเอ่อไข่เนาะ ไข่เนาะเนี่ยมองเห็นไหมคะเนี่ย อ่า สวัสดีเอ๊ะใครไม่รู้นะคะ มันเป็นมันเป็นหน้าแบบนี้คนก็ อ่านไม่ออกนะคะ นี่นะที่เหลือเนาะที่เหลือที่เราเจียวไว้เนาะ ทุกคนแยกเจียวนะคะเพราะว่ามันจะเสียเวลาเพราะว่าเราขึ้นแป๊บเดียว นี่ที่เหลือกระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้เราก็ราดลงไปนะคะ ราดลงไปแบบนี้มันจะหอมตรงกระเทียมเจียวนี่แหละ นี่เรียบร้อย อันนี้คือเมนู อันนี้คือเมนู เอ่อกวางตุ้ง ราดน้ำมันหอย เป็นไงคะ น่ากินไหมคะทุกคนปะพรจะขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ เพราะว่าไลฟ์นี้มันไม่ได้แกง มันไม่ต้องทำอะไรมากมายนะคะ โอเค ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทุกไลค์ทุก love ที่มีให้นะคะ สวัสดีพลังเงียบด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ อันนี้เป็นเมนูกวางตุ้งราดน้ำมันหอยเนาะ โอเค ก็เดี๋ยวนะทักทักกันก่อนลงเนาะ ทักกันก่อนลงนะคะ ก็คุณถนอมศรีจ๋าสวัสดีค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล my friend thank you thank thank you for coming Hello nice your food okay thank you thank you สวัสดีนะคะ เออพี่พยาวนะ ขอขอทักก่อนแล้วก็ลงเนาะ หมดแล้วนะ เออหมดแล้วนี่ไม่มีใครมาเนาะ มีแค่นี้เนาะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาดูให้คุณพรย้อนหลังคุณพรชอบ คุณเพนสีรองสวัสดีนะคะ คุณคณะทักไปแล้ว คุณสีกรุงทักไปแล้วนะคะ สวัสดีเด้อโอเค หมดแล้วหมดแล้วข้างบนคุณพรทักหมดแล้ว bye bye นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะเฮงเฮงรวยรวยๆกันทุกคนนะคะ เพื่อนพ้องน้องพี่ช่องพันธมิตรทุกช่องเจ๊ดันป่าดัน แล้วก็ เอฟ ซี พลังเงียบ สมาชิกช่องนะคะ ขอบคุณมากมายนะทุกสายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเอ่อสายกินสายเที่ยวสายธรรมะเอ่อสายปลูก สายเกษตร สายบันเทิงอะไรก็แล้วแต่นะคะ bye bye จ้าจ้าอนุโมทนาบุญด้วยนะจ๊ะขออนุญาตลงเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ให้ให้ควรครบครบยี่สิบนาทีก่อนนะ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงมันห้าสิบเก้าละห้าสิบเก้าวิละโอเค ครบครบเลยนะคะ ครบยี่สิบนาที แค่นี้พอนะคะมาเป็นอาหารจานเดียวเนาะขอบคุณเด้อขออนุญาตลงเด้อสวัสดีจ้า โอ๊ยตายแล้วจิ้มไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องถอดถุงมือก่อนนะแป๊บนึงพอดีเมื่อเช้าเอ่อล้างผักแล้วขี้เกียจล้างมือนะคะ มือเป็นแผลด้วยแหละเนี่ยเนี่ยมือเป็นแผลเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันแสบ ก็เลยไม่อยากล้างมือก็เลยใส่ถุงมือนะคะ bye bye